เมื่อต่อสู้มาไกลเกินกว่าที่จะถอยกลับแล้ว สิ่งเดียวที่ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือก้มหน้าและสู้ต่อไป สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง Movie for You วันนี้เราจะมาประเดิมกันที่ อี พี แรกซีซั่นสอง ของซีรีส์ที่มีชื่อว่า Westworld หลังจากที่ซีซั่นหนึ่งพวกหุ่นก็ได้หลุดพ้นจากคำสั่งของพวกมนุษย์แล้ว และก็ได้ลงมือสังหารพวกมนุษย์ในงานเลี้ยง จนทำให้ผู้คนตายไปเป็นจำนวนมาก รวมถึงดร.ฟอร์ดด้วย และคนที่ลงมือจัดการนั้นก็คือโดโลเลส หุ่นตัวแรกที่อาโนกับดร.ฟอร์ดนั้นได้ช่วยกันสร้างขึ้น และต่อจากนี้กองกำลังของพวกมนุษย์ที่มีจำนวนมหาศาลก็กำลังจะกรีธาเข้าไปในสวนสนุกแห่งนี้ เพื่อที่จะกำจัดพวกหุ่นและช่วยเหลือพวกมนุษย์ที่ยังคงติดค้างอยู่ในนั้นออกมาให้ได้ บอกเลยว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นหนังแอคชั่นอย่างเต็มตัว และเรื่องราวมันจะมันดูเดือดขนาดไหน หากพร้อมกันแล้วเราไม่รอช้า รีบไปดูเนื้อหาใน อี พี ที่หนึ่งนี้กันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่เบอร์นาร์ดที่กำลังตกอยู่ในภวังค์อยู่ ตอนนี้เขากำลังพูดอยู่กับโดโลเลสเกี่ยวกับเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น และภาพของเรื่องราวต่างๆ ก็วนเวียนไหลเข้ามาอยู่ในหัวของเขาอย่างซ้ำๆ ซึ่งในขณะนี้ตัวของเขานั้นกำลังโดนคลื่นทะเลซัดเข้าใส่เต็มๆ และเขาก็ตื่นขึ้น เขานอนอยู่บนชายหาดในสภาพที่ตัวเปียกน้ำ เมื่อเบอร์นาร์ดลุกขึ้นมาได้ เขาก็ได้พบกับกลุ่มคนถือปืนกลุ่มหนึ่งที่เล็งปืนตรงมาที่เขา แต่แล้วทันใดนั้นเจ้าหน้าที่สตาฟก็เดินเข้ามาขวางเอาไว้แล้วก็พูดว่านี่พวกนายจะยิงเจ้านายตัวเองหรือยังไง พวกนั้นจึงลดปืนลง สตาฟก็เข้ามาหาเบอร์นาร์ดพร้อมกับจะพาเบอร์นาร์ดกลับไปยังศูนย์บัญชาการ โดยบอกว่าเบื้องบนของ The Lost คงอยากจะเจอและคุยกับคุณจนใจจะขาดอยู่แล้ว ฝั่งเบอร์นาร์ดก็นั่งรถไปกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ต่อทันที ด้วยสภาพที่ยังงงๆอยู่ หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาจากการสลบ เพราะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่นานพวกเขาก็มาถึงฐานทัพชั่วคราว ที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งแห่งหนึ่ง บรรยากาศโดยรอบแถวนี้เต็มไปด้วยเหล่าเจ้าหน้าที่ และทหารหน่วยรบพิเศษจำนวนมาก พร้อมกับอุปกรณ์ที่มากไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ เบอร์นาร์ดก็เดินตามเจ้าหน้าที่และสตาฟไป จนเขาได้หันไปเห็นการยิงสังหารพวกหุ่น host ที่ไม่เว้นแม้กระทั่งหุ่นที่เป็นผู้หญิง จากนั้นเบอร์นาร์ดก็เดินไปเจอเข้ากับชายใส่สูทคนหนึ่งที่กำลังคุยอยู่กับเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งพวกทหารนั้นเป็นทหารจีน และชายคนที่ใส่สูทก็พูดกับทหารจีนเหล่านั้นไปว่า นี่คือเอกสารจากผู้นำของประเทศคุณ มอบหมายให้ผมเป็นผู้มีสิทธิ์ดูแลทั้งหมดบนเกาะแห่งนี้ ฉะนั้นเชิญผู้คนออกไปจากที่นี่ได้แล้ว จากคำพูดนี้เราจะเห็นได้ว่าสถานที่ตั้งของ Westworld นั้นไม่ได้อยู่ในประเทศสหรัฐ แต่ว่าอยู่ในประเทศจีนต่างหาก จากนั้นชายใส่สูทก็เดินเข้ามาหาเบอร์นาร์ดและก็แนะนำตัวเองว่า เขามีชื่อว่าคาร์ลสแตน เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการที่เข้ามาคุมงานที่นี่ เบอร์นาร์ดก็เดินตามสแตนไปพร้อมกับพูดว่า คุณประหารชีวิตพวกหุ่นอย่างนั้นเหรอ สแตนก็พูดต่อไปทันทีว่า ก็คุณสร้างพวกมันให้เหมือนกับพวกเราไม่ใช่เหรอ ดูจากลักษณะงานของคุณแล้วผมก็เข้าใจคุณนะ ที่จะรู้สึกขัดใจเล็กน้อยกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ สแตนนั้นมาที่นี่เพราะว่า คณะกรรมการและแขก วี ไอ พี จำนวนมากอยู่ในที่แห่งนี้ในตอนเกิดเหตุด้วยเขาจึงต้องเข้ามาช่วยเหลือชีวิตคนเหล่านั้นและจัดการสถานการณ์ทั้งหมดให้มันอยู่หมัดและที่สแตนต้องตามหาตัวของเบอร์นาร์ดนั้นก็เพื่อต้องการอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองพวกเขาพากันเดินไปตามชายหาดจนได้มาเจอกับกลุ่มซากศพของชนเผ่าอย่าง Ghost Nation สแตนก็ชี้ไปที่ศพชาวเผ่าคนหนึ่งและก็สั่งให้คอสตาเจ้าหน้าที่ประจำตัวของเขาให้ทำการกู้ไฟล์ในสมองของหุ่นตัวนั้นเพราะอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคอสตาก็รีบลงมือจัดการในทันทีเขาใช้มีดเลาะเอาหนังหัวของหุ่นตัวนั้นออกและก็ควักเอาสมองของหุ่นตัวนั้นออกมาต่อหน้าต่อตาเบอร์นาร์ดและสตาฟเมื่อได้ส่วนสมองออกมาได้สำเร็จแล้วคอสตาก็พูดไปว่าถ้าหากโชคดีหน่อยไฟล์น่าจะยังคงไม่เสียหายและเขาก็เอาชิ้นส่วนของสมองนั้นต่อเข้าไปกับแท็บเล็ตของเขาและก็รายงานออกมาทันทีว่านี่คือข้อมูลเมื่อ สิบเอ็ด วันก่อนกับอีก เก้า ชั่วโมงและภาพที่ทุกคนได้เห็นนั้นคนที่ลงมือสังหารพวก Ghost Nation ที่นอนตายเกลื่อนทั้งหมดอยู่ที่นี่นั้นก็คือโดโลเรสหญิงสาวชาวไร่ซึ่งเมื่อเบอร์นาร์ดเห็นแบบนั้นก็ทำหน้าเครียดขึ้นมาทันทีและก็ยังคงงงๆอยู่กับเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นและนี่ก็หมายความว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนจบของซีซั่นแรกนั้นผ่านมาเกือบจะสองสัปดาห์แล้วตอนนี้กองกำลังของมนุษย์กำลังพยายามเข้ามาควบคุมที่นี่เพื่อที่จะมาตามหาเหล่าผู้บริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่หายสาบสูญไปในสวนสนุกแห่งนี้นั่นเอง จากนั้นภาพก็ตัดย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุเสียงปืนได้ดังสนั่นเป็นระยะระยะเบอร์นาร์ดและชาลอตก็กำลังช็อกและพากันหลบซ่อนอยู่ในโรงเลี้ยงม้าแห่งหนึ่งการโจมตีของพวกหุ่นข้างนอกนั้นยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องชาลอตก็ไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันเบอร์นาร์ดก็จึงพูดกับเธอไปว่าพวกมันหลุดพ้นจากบทบาทเดิมไปหมดแล้วดูเหมือนว่าพวกมันตอนนี้จะอยู่ในเนื้อเรื่องใหม่แล้วพวกเขาแอบหลบอยู่ในนี้เยอะพอสมควรแต่แล้วทันใดนั้นก็มีหุ่นเลี้ยงม้าคนหนึ่งที่เดินเข้ามาดูแลม้าอยู่ในนั้นผู้คนที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปรุมกระทืบเด็กหนุ่มเลี้ยงม้าคนนั้นทันทีแต่เบอร์นาร์ดก็พยายามเข้าไปห้ามเพราะเขามองว่านี่มันเป็นแค่เด็กเลี้ยงม้าเท่านั้นไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นแต่พวกนั้นก็ยังไม่ฟังและก็ผลักเขาจนล้มลงไปกับพื้นและนั่นมันก็ทำให้เบอร์นาร์ดเกิดอาการอะไรบางอย่างมีเมือกใสๆไหลออกมาจากหูของเขาและมันก็ทำให้เขาเริ่มมีอาการแปลกๆมือของเขาเริ่มสั่นอย่างเห็นได้ชัดและในขณะที่บรรยากาศข้างนอกพวกหุ่นก็กำลังสะใจและสนุกสนานกับการล้างแค้นพวกเขาได้ใช้ปืนยิงใส่พวกมนุษย์ที่มาร่วมงานตายไปอย่างง่ายดายซึ่งมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากที่พวกนี้ไม่สามารถทำอะไรมนุษย์ได้เลยแต่ทว่าตอนนี้นั้นพวกเขาสามารถยิงมนุษย์ได้อย่างเมามัน และภาพก็ตัดมาที่เท็ดดี้และโดโลเลส โดโลเลสในตอนนี้เธอก็ได้ขี่ม้าและก็ไล่ฆ่าพวกมนุษย์อยู่ในสวนสนุกที่ต่างก็พากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่โดโลเลสที่ยอมรับในตัวเองและสวมบทบาทเป็นไวแอกอย่างเต็มตัว เธอก็ไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้นและก็ไล่ยิงพวกมนุษย์เหล่านั้นอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นพวกเธอก็ได้จับเหล่าพวก วี ไอ พี มาได้สามคนและเตรียมที่จะจัดการแขวนคอพวกนั้น โดยมีเท็ดดี้และหุ่นตัวอื่นๆจำนวนหนึ่งเป็นลูกสมุนคอยอยู่ข้างๆเธออยู่ตลอด โดโลเลสก็ได้พูดกับมนุษย์เหล่านั้นไปว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นนักโทษในความต้องการของพวกคุณ แต่ทว่าตอนนี้พวกคุณคือนักโทษของเราแล้ว และโดโลเลสก็ลงมือสังหารทั้งสามคนนั้นทันที ด้วยการแขวนคอพวกเขา ถึงแม้ว่าทั้งสามคนนั้นจะพยายามร้องขอชีวิตหรือแสดงความหวาดกลัวออกมาแล้วก็ตาม แต่โดโลเลสก็ไม่ใจอ่อนใดๆทั้งสิ้น ตัดสารภาพมาที่จัดงานเลี้ยง มีศพนอนตายระเนระนาดเต็มไปหมด แต่ก็ยังพอมีคนรอดชีวิตมาบ้าง และหนึ่งในนั้นก็คือวิลเลียม เขาได้ฟื้นตัวเลยลุกขึ้นมา และที่เขารอดมาได้ เพราะว่าเขานั้นแอบไปหลบอยู่ใต้ซากศพของผู้คนที่นอนตายเกลื่อนกลาดอยู่แถวนั้น เมื่อเขาลุกขึ้นมาได้ก็เดินไปหาม้าทันที และเขาก็ได้เจอกับแขกคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ แขกคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็ถามไปว่า มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ฝ่ายรับประกันคุณภาพอยู่ที่ไหน พวกนายปล่อยปละละเลยไปได้ยังไงกัน ชายคนนั้นก็ยังไม่ทันที่จะบ่นจบ และเขาก็โดนยิงลงไปนอนกองอยู่กับพื้น วิลเลียมที่เห็นท่าไม่ดีแบบนั้น เขาจึงรีบวิ่งไปหาที่หลบในทันที และก็มี host อยู่สองคน ได้รัวปืนยิงมาทางวิลเลียม แต่วิลเลียมก็อาศัยจังหวะโผล่ตัวเข้าไปสู้กับ host ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด ด้วยความชำนาญที่เขาอยู่ที่นี่มานาน จนทำให้เขาสามารถจัดการและก็ยิงใส่ host ตัวนั้นไปได้ และก็จัดการ host อีกตัวหนึ่งข้างหน้าโดยมีดอย่างง่ายดายแต่ว่าเขาก็สะบัดสะบอมไปด้วยเหมือนกัน เขาได้หลบเข้าไปปฐมพยาบาลตัวเองอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่ง และเขาก็ได้พบกับหมวกคาวบอยสีดำแบบที่เขานั้นคุ้นเคยเป็นอย่างดี เขาจึงนำหมวกนั้นมาใส่ และก็สวมบทบาทเป็นชายชุดดำอีกครั้ง บัดนี้เนื้อเรื่องที่เขาใฝ่หามานานแสนนานได้เกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว เขาจะได้สู้กับพวกหุ่นจริง ๆ และหากพลาดก็ตายจริง ๆ สักที จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการ ศพของเหล่าเจ้าหน้าที่และทีมรักษาความปลอดภัย ก็ตายเกลื่อนกลาดมากมายอยู่ในนั้น แต่ก็ยังมีคนที่รอดชีวิตอยู่บ้าง และหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ลี แต่ตอนนี้เขาก็กำลังตกอยู่ในวิกฤต ลีกำลังจะถูก host คนหนึ่งเล่นงานเข้า ซึ่งมันก็เป็น host ตัวที่เขาพยายามจะออกแบบ ให้มันกินเนื้อของมนุษย์ หลังจากที่มันได้ฆ่าไปแล้วนั่นเอง แถมเขายังได้ใส่คำพูดเด็ดๆให้กับหุ่นตัวนั้นอีกด้วย และหุ่นตัวนั้นที่กำลังพยายามจะเข้ามาฆ่าเขา ก็พูดคำคมเหล่านั้นใส่ลีไปทันทีว่า การอัปยศที่สุดในชีวิตคือการตายอย่างไร้จุดหมาย เพราะแบบนั้นฉันจึงกินเนื้อของเหยื่อแบบฉ่ำๆทุกครั้ง หลังพูดจบมันก็เข้ามาจะกัดกินเนื้อของลีในทันที แต่แล้วทันใดนั้นเมฟก็เข้ามาสั่งให้มันหยุดในทันที สามารถช่วยเหลือลีเอาไว้ได้ทัน ซึ่งเมื่อลีได้เจอกับเมฟที่มีร่างกายที่ perfect ใส่เสื้อผ้าเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป แถมยังสั่งการพวกหุ่นได้อีกด้วย นั่นมันก็ทำให้เขาแปลกใจเป็นอย่างมาก เมฟเองก็ตอบกลับไปทันทีว่า ฉันฆ่าตัวตายหลายต่อหลายครั้งเลยแหละ เพื่อแลกกับการเข้าถึงในสิ่งเหล่านี้ ลีก็ถามเมฟกลับไปอีกว่า คุณเป็นคนลงมือทำทั้งหมดนี้อย่างนั้นเหรอ เมฟก็ตอบกลับว่าไม่ใช่ แต่ก็คงรู้สึกแบบเดียวกันกับคนที่ลงมือทำที่นี่ แล้วเธอก็เข้าไปหยิบเอาแผนที่ของสวนสนุก และก็จะเดินออกไปจากห้องนั้นทันที แต่ลีก็ตามเมฟออกไปแล้วก็ขอให้เธอช่วย โดยบอกว่าพวกหุ่นนั้นมันบ้ากันไปหมดแล้ว ผมต้องไปที่ห้องควบคุม ผมช่วยคุณได้นะ ไม่ว่าคุณจะหาอะไรหรือว่าจะทำอะไร ใช้แผนที่นั้นหาไม่เจอหรอก เพราะว่ามันเป็นแผนที่เก่า ฟอร์ดได้ปรับสภาพของสวนสนุก เปลี่ยนให้มันเป็นโฉมใหม่ไปแล้ว แล้วลีก็เสนอว่าเขาจะพาไปหาแผนที่อันใหม่ ซึ่งเมื่อเมฟได้ยินแบบนั้นก็เชื่อใจลี เธอได้เอาปืนจ่อไปที่ลีเลยก็สั่งให้เขานำทางไปทันที แต่เมื่อลีเข้ามาถึงห้องควบคุม ก็ได้พบว่ามันพังเละเทะไปหมดแล้ว เขาตกใจเป็นอย่างมากที่ศูนย์ปฏิบัติการนั้นไม่เหลืออีกแล้ว และเมฟก็ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการให้ฟัง ฝั่งลีก็พูดขึ้นทันทีว่า คุณกำลังตามหาลูกสาวของคุณอยู่อย่างนั้นหรอ คุณไปเอาความทรงจำเก่าๆเหล่านี้มาคิดทำไม ลูกสาวของคุณนั้นเป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้น เธอไม่มีตัวตนจริงๆหรอก แต่เมฟก็สวนกลับไปทันทีว่าเธอไม่เชื่อ เธอรู้ว่าลูกสาวของเธอนั้นมีอยู่จริง ๆ และเธอก็ขู่ลีให้ค้นหาที่อยู่ของลูกสาวของเธอในทันที และแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่พวกของเบอร์นาร์ดเขาได้นำทางทุกคนที่รอดชีวิตเดินออกมาจากโรงเลี้ยงม้าเพื่อที่จะไปหาลิฟต์ออกไปจากสวนสนุกแห่งนี้ตอนนั้นชาลอตก็ได้พูดกับเบอร์นาร์ดไปว่าฉันนึกแล้วว่าฟอร์ดนั้นต้องรับไม่ได้ที่ถูกปลดแต่ก็ไม่นึกว่าเขาจะสั่งให้พวกหุ่นเหล่านี้มายิงตัวเองในทุกคนในงานตายแบบนั้นซึ่งเบอร์นาร์ดเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่าถ้าหากว่าเขาไม่ได้ทำล่ะถ้าหากว่าโดโลเรสตัดสินใจที่จะลั่นไกด้วยตัวเองล่ะแต่ทว่าชาลอตนั้นก็ยังไม่เห็นด้วยเพราะเธอไม่เชื่อว่าพวกหุ่นเหล่านั้นมันจะมีความรู้สึกนึกคิดและลงมือกระทำคนเดียวเองได้พวกเขาได้เดินมาไกลพอสมควรจนได้มาเจอเข้ากับรถของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาเก็บกวาดและสำรวจดูสวนสนุกแห่งนั้นเหล่าแขกและบอร์ดบริหารคนอื่นๆต่างก็รีบพากันวิ่งเข้าไปหาที่รถคันนั้นทันทีแต่ทางฝั่งเบอร์นาร์ดนั้นเขาก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างเขาจึงเดินชะลอได้ตะโกนบอกทุกคนให้รอเดี๋ยวแต่ทว่ามันก็ไม่ทันการบรรดาแขกทั้งหลายต่างก็วิ่งตรงเข้าไปที่รถคันนั้นทันทีเบอร์นาร์ดจึงได้คว้ามือของชาลอตเอาไว้และทั้งคู่ก็หลบดูลาดเลาอยู่ห่างๆเมื่อพวกแขกวิ่งมาจนถึงรถและก็ได้พบว่าเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ที่รถนั้นตายกันหมดแล้วเบอร์นาร์ดก็พูดกับชาลอตในขณะที่แอบซุ่มดูอยู่ว่านี่มันเป็นกับดักและแล้วบรรดาแขกทั้งหลายเหล่านั้นก็ทยอยถูกยิงตายไปทีละคนทีละคนและพวก host ที่แอบซุ่มอยู่บริเวณแถวนั้นก็พากันโผล่เข้ามาโดยการนำของแองเจล่าแองเจล่าก็จ่อปืนไปที่แขกผู้ชายคนหนึ่งในขณะที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็นั่งกลัวอยู่ตรงนั้นด้วยแองเจล่าก็พูดกับแขกผู้ชายคนนั้นไปว่าวิ่งหนีไปสิไปเลยชายคนนั้นก็ไม่รีรอช้าเขาได้วิ่งหนีไปอย่างสุดชีวิตโดยที่ทิ้งผู้หญิงคนนั้นไปในทันทีตอนนั้นแองเจล่าก็ลงมาจากม้าและก็มองไปที่แขกผู้หญิงคนนั้นที่ถูกผู้ชายทิ้งราวกับกำลังแสดงให้เห็นถึงการเอาตัวรอดของพวกมนุษย์ว่าเห็นแก่ตัวขนาดไหนจากนั้นแองเจล่าก็ใช้ปืนระเบิดสมองหญิงคนนั้นในทันทีต่อหน้าต่อตาเบอร์นาร์ดและชาลอตที่กำลังแอบซุ่มมองดูอยู่ตอนนี้ทั้งสองตกใจเป็นอย่างมากและเบอร์นาร์ดนั้นก็เริ่มมีอาการแปลกๆมากขึ้นมือของเขาสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆชาลอตจึงต้องพูดเตือนสติเขาให้เบอร์นาร์ดตั้งสติเอาไว้เพราะเธอนึกว่าอาการที่เกิดขึ้นกับเบอร์นาร์ดนั้นคืออาการช็อกตกใจที่ได้เห็นภาพน่าสยดสยองนี้แต่จริงๆแล้วเบอร์นาร์ดนั้นเหมือนร่างกายของเขาจะทำงานไม่ปกติหลังจากที่มีสารเหลวไหลออกมาจากหูของเขาชาลอตก็พูดกับเขาไปว่าเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้และเธอก็เป็นคนอาสานำทางที่จะพาเบอร์นาร์ดออกไปจากที่นี่และทั้งสองก็พยายามเดินทางไปหาลิฟท์ที่กระจายอยู่ตามจุดต่างๆทั่วสวนสนุกเพื่อที่จะกลับเข้าไปยังศูนย์บัญชาการ และภาพก็ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการลีก็ได้เดินนำทางเมฟพร้อมกับเล่าให้เมฟฟังระหว่างทางว่าสติปัญญาของพวกคุณอย่างพวกคุณนั้นมันมีค่าเป็นพันล้านในแง่ของทรัพย์สินทางปัญญาพวกเขาคงอยากจะเก็บกู้ทุกอย่างเท่าที่มันจะเป็นไปได้และเมื่อถึงตอนนั้นผมเป็นพยานให้คุณได้นะว่าคุณนั้นได้ช่วยเหลือผมเอาไว้ผมสามารถช่วยคุณได้พวกนั้นจะไม่ทำอะไรคุณแต่แล้วทันใดนั้นก็มีกลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งที่เข้ามาควบคุมสถานการณ์ในที่แห่งนี้พวกนั้นได้เล็งปืนมาที่ทั้งคู่พร้อมกับสั่งให้หยุดขยับลีก็ยกมือขึ้นแล้วก็ตะโกนพูดทันทีว่าอย่ายิงนะผมเป็นมนุษย์และลีก็หันไปกระซิบเมฟว่าทางที่ดีที่สุดคุณยอมมอบตัวซะดีกว่าผมจะช่วยพูดให้พวกนั้นไม่ทำอะไรคุณได้แต่เมฟก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นเธอได้เดินตัดหน้าเข้าไปพูดกับลีว่าทางที่ดีให้ฉันพูดเองดีกว่า และเธอก็เดินเข้าไปพูดกับเหล่าเจ้าหน้าที่ว่า เรากำลังจะออกไปจากที่นี่แล้ว แต่อยู่ๆไฟมันก็ดับ ฉันได้ยินเสียงกรีดร้อง ข้างนอกนั่นมันเกิดอะไรขึ้น และเธอก็ทำท่าทีตกใจร้องห่มร้องไห้อยู่แบบนั้น เหล่าเจ้าหน้าที่ที่เห็นการแต่งตัวของเมฟก็เชื่ออย่างสนิทใจ ว่าเธอนั้นเป็นมนุษย์จริง ๆ และพวกเขาก็ตอบกลับเมฟไปว่า นี่มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน พวกหุ่นได้ทำงานผิดปกติครับคุณผู้หญิง ตอนนี้พวกมันทำร้ายแขก ซึ่งในขณะนั้นลีก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่า พวกมันอาจจะแต่งตัวเหมือนกับมนุษย์ก็ได้ใช่ไหม พร้อมกับพยายามเหล่ตาไปที่เมฟเพื่อที่จะส่งซิกให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นก็รู้ในทันที ว่าเมฟนั้นคือพวก host แต่พวกนั้นก็ยังไม่ทันจะทำอะไร ก็ได้มี host กลุ่มหนึ่งโผล่เข้ามาในนั้น และก็ใช้ปืนโจมตีใส่พวกเขาในทันที เมฟจึงอาศัยจังหวะนั้น ใช้ปืนยิงสังหารเจ้าหน้าที่รอบๆแถวนั้นทันที จนทำให้เหล่าเจ้าหน้าที่ตายเกลี้ยง และเมื่อพวก host เหล่านั้นกำลังจะเข้ามาทำร้ายลี เมฟก็ได้ออกคำสั่งให้พวกนั้นไปจัดการพวกมนุษย์คนอื่นแทน ซึ่งพวก host เหล่านั้นก็ทำตามที่เธอสั่งทุกสิ่งทุกอย่าง จากนั้นเมฟก็เอาปืนจ่อไปที่ลีแล้วก็พูดว่า เมื่อกี้คุณพยายามจะเปิดโปงฉันใช่ไหม หากว่าคุณคิดจะทำแบบนั้นอีก ฉันจะตัดอวัยวะสุดรักของคุณและยัดมันเข้าปากของคุณเข้าใจไหม ซึ่งดูแล้วมันก็ไม่ค่อยจะใหญ่สักเท่าไหร่ ฝั่งลีเมื่อได้ยินแบบนั้นก็กลัวเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังไม่วายที่จะพูดกับเมฟว่า บทท่อนเมื่อกี้ที่คุณพูดนั้น ผมเป็นคนเขียนมันให้คุณเอง ซึ่งเมื่อเมฟได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่า ฉันว่าแล้วทำไมมันถึงดูหยาบคายไปหน่อย และเธอก็ได้พาลีขึ้นบันไดเลื่อนไป และก็สั่งให้ลีพาเธอไปยังร้านเหล้าที่อยู่ใกล้ที่สุดแถวนี้ โดยบอกว่าฉันกำลังพยายามตามหาเพื่อนคนหนึ่งอยู่ ลีจึงพาเธอขึ้นมาบนดาดฟ้าที่เป็นโซนพักผ่อนของเหล่าเจ้าหน้าที่ จนได้มาเจอกับเฮกเตอร์ที่กำลังนั่งซดเหล้าอยู่ตรงนั้น และพวกมนุษย์ที่อยู่บนนี้ก็โดนเขาฆ่าตายหมดแล้ว แถมตัวของเขาเองก็โดนยิงจนร่างพรุนไปหมด แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ได้ ตอนนั้นเมฟก็ได้เดินเข้ามาหาเขาในทันที ซึ่งเฮกเตอร์ก็ดีใจมากที่ได้เจอกับเมฟอีกครั้ง เขาพูดขึ้นทันทีว่าคุณยังไม่ได้หนีไปอีกอย่างนั้นหรอ และทั้งสองก็เข้ามาจูบกันในทันที เฮกเตอร์หันไปมองลีที่มาด้วย ที่กำลังยืนซดเหล้าอยู่เช่นเดียวกัน เขาจึงถามเมฟที่พาลีมาด้วยความสงสัย และเมฟก็ตอบไปว่า เราต้องเก็บตัวของเขาเอาไว้ก่อน ฉันต้องตามหาลูกของฉัน ซึ่งเขารู้ว่าลูกของฉันนั้นอยู่ที่ไหน เฮกเตอร์เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถามกลับไปทันทีว่าเธออยู่ที่ไหน และเมฟก็หันออกไปนอกระเบียง ทางสวนสนุกที่เต็มไปด้วยภูเขากว้างใหญ่มากมาย พร้อมกับพูดกับเฮกเตอร์ว่าอยู่ข้างนอกนั่นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เฮกเตอร์เองก็ตอบกลับไปอย่างไม่รอช้าว่า ไม่ว่าคุณจะไปไหนผมจะไปกับคุณด้วย ตัดสลับภาพมาที่เบอร์นาร์ดและชาลอต ชาลอตก็ได้เดินนำหน้า จนมาถึงจุดหมายที่เธอได้ตั้งใจเอาไว้ เธอก้มไปที่โขดหิน เพื่อหาทางเข้าออกฉุกเฉินสำหรับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเบอร์นาร์ดก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีลิฟต์อยู่ด้วย แต่ชาลอตที่กำลังเร่งรีบก็ไม่ได้ตอบกลับใดๆทั้งสิ้น เธอวุ่นอยู่กับการหาปุ่มของลิฟต์ ไม่นานเธอก็ได้พบกับคันโยก เธอจึงรีบเปิดใช้งานมันทันที และแล้วลิฟต์ที่อยู่ใต้ผืนดิน ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ถูกยกขึ้นมาลอยเหนือพื้นดิน เบอร์นาร์ดก็ตามเธอเข้าไปในนั้นอย่างงงๆ เพราะเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีลิฟต์อยู่ตรงนี้ด้วย เมื่อลงมาถึงชั้นล่าง ก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยีแบบใหม่มากมาย เบอร์นาร์ดก็สงสัยเป็นอย่างมากและก็ถามไปทันทีว่าที่นี่มันอะไรกัน แต่ชาลอตก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่า นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาอธิบายให้คุณฟังหรอกนะ และเธอก็เข้าไปสแกนลายนิ้วมือ เพื่อที่จะเปิดประตูเข้าไปข้างในนั้น และตรงประตูทางเข้าก็มีปุ่มตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อยู่ด้วย ชาลอตจึงให้เบอร์นาร์ดเอามือไปจับตรงประตูนั้น เพื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เพื่อยืนยันว่าตัวตนของเขานั้นไม่ใช่หุ่น ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เบอร์นาร์ดรู้สึกกระสับกระส่ายเป็นอย่างมาก บวกกับอาการของเขาที่ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะเขากลัวว่าเขานั้นจะไม่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ แต่เขาก็จำเป็นจะต้องทำตามที่ชาลอตบอก และก็โชคดีที่เขานั้นสแกนผ่าน ซึ่งเขาอาจจะมี ดี เอ็น เอ ของอาโนอยู่ด้วยก็ได้ ทั้งคู่ได้เดินเข้ามาถึงในตัวของศูนย์วิจัย เบอร์นาร์ดก็เดินดูรอบๆอย่างช้าๆด้วยความสงสัย เพราะเขานั้นไม่เคยเข้ามาถึงในส่วนนี้มาก่อน และแล้วทันใดนั้นก็มีหุ่นสีขาวที่ไม่มีใบหน้าตัวหนึ่ง เดินตามหลังของเบอร์นาร์ดมา เมื่อเขาหันไปเจอก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาถามไปทันทีว่าพวกนี้มันคืออะไรกัน ชาลอตก็บอกว่านี่มันคือหุ่น droid ถูกสร้างขึ้นมาให้ปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ ซึ่งเมื่อเบอร์นาร์ดได้ยินแบบนั้นก็สงสัยเป็นอย่างมาก เขาจึงถามชาลอตไปทันทีว่าข้างล่างนี่มีหุ่นนอกระบบของ The Lost กำลังทำงานอยู่ด้วยอย่างนั้นหรอ มันต้องการอะไรจากผมกันแน่ ทำไมมันถึงจ้องหน้าผมอยู่แบบนั้น ชาลอตจึงตอบไปว่า มันคงอยากจะให้คุณหลีกทางให้มันละมั้ง มันได้อ่าน ดี เอ็น เอ ของคุณแล้วนี่ มันรู้ว่าคุณนั้นไม่ใช่ภัยคุกคามของมัน และชาลอตก็เดินเข้าไปที่เครื่อง เธอเข้าระบบสแกนใบหน้าอย่างช่ำชอง ต่างกับเบอร์นาร์ดเป็นอย่างมาก ที่ตอนนี้เขากำลังงงอยู่ กับสถานที่ที่เขาไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่มาก่อน เขาเดินสำรวจอยู่ในนั้นด้วยความสงสัย เพราะที่นี่ถูกเก็บเป็นความลับ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝั่งชาลอตเมื่อเข้าระบบได้แล้ว เธอก็ได้ทำการยกเลิกการปิดกั้นการสื่อสาร เพื่อที่จะพยายามกู้สถานการณ์จากเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนี้ แต่ทว่าเธอนั้นก็ทำไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าระบบที่สั่งการไปแล้วนั้น ยังคงขึ้นสถานะว่ารอยืนยันพัสดุอยู่ ฝั่งเบอร์นาร์ดที่เห็นการทำงานของพวกหุ่น droid เขาก็เริ่มที่จะสงสัยว่ามันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังของบริษัท The Lost แน่ๆ เขาจึงได้เข้าไปถามชาลอตว่า เราบันทึกข้อมูลประสบการณ์ของพวกแขกเอาไว้ และเก็บ ดี เอ็น เอ ของพวกเขาเอาไว้ด้วยอย่างนั้นหรอ แต่ฝั่งชาลอตก็ยังไม่พร้อมที่จะอธิบาย เพราะว่านี่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะ เพราะเธอกำลังเครียดและก็วุ่นวายอยู่กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ เบอร์นาร์ดก็เดินมาดูที่หน้าจอที่ขึ้นการยืนยันสถานะ และเขาก็ถามไปว่ามาตรการถอนกำลังโดนระงับทั้งหมด พวกเขาจะไม่ส่งคนมาช่วยเลยอย่างนั้นหรอ ชาลอตก็ตอบกลับไปว่า พวกเขารออยู่ที่ภาคพื้น รอให้เราส่งของไปให้ก่อน ซึ่งมันเป็นหุ่นตัวหนึ่ง มันควรจะไปถึงจุดนัดหมายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จนกว่าพวกเขาจะได้รับของ พวกเขาถึงจะส่งเครื่องบินมารับเรา ซึ่งเมื่อเบอร์นาร์ดได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่เข้าใจ เขาจึงถามกลับไปด้วยความสงสัยว่า The Lost ยอมปล่อยให้ทุกคนที่อยู่ในนี้ตาย จนกว่าจะได้แค่หุ่นตัวหนึ่งไปอย่างนั้นหรอ ชาลอตก็ตอบกลับไปว่าใช่ มันไม่ใช่แค่หุ่นตัวหนึ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนกรมธรรม์ประกันภัย มันสำคัญมาก พวกเขาอยากจะให้มันปลอดภัย ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าหุ่นตัวที่พวกนั้นต้องการนั้นมันคือตัวไหน และภาพก็ตัดกลับมาที่ชายชุดดำหรือว่าวิลเลียม เขาได้ขี่ม้ามาหยุดอยู่ระหว่างทาง เพื่อหาเสบียงกิน และทันใดนั้นหุ่นดรฟอร์ดในวัยเด็ก ก็ได้เดินเข้ามาหาเขาเลยก็ถามไปว่า คุณหลงทางหรอ แต่วิลเลียมก็ตอบไปว่าเปล่า ฉันไม่ได้หลงทางนะ ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเพิ่งมาถึงด้วยซ้ำแต่แล้วจู่ๆหุ่นดรฟอร์ดในวัยเด็กก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกๆทำให้วิลเลียมต้องตั้งใจฟัง โดยหุ่นดรฟอร์ดนั้นพูดว่า ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะ วิลเลียมก็ตอบไปทันทีว่าการเดิมพันในที่แห่งนี้ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกแล้วมันจะส่งผลไปถึงโลกภายนอกฟอร์ดในวัยเด็กก็ยังถามต่อไปอีกว่าแล้วยังไงต่อคุณได้สิ่งที่คุณต้องการหรือยังคุณมาถึงใจกลางของเขาวงกตของอาโนแล้วนะแต่ทว่าตอนนี้คุณนั้นอยู่ในเกมของผมซึ่งในเกมของผมนี้คุณต้องหาทางกลับออกไปให้ได้คุณต้องหาประตูมันให้เจอขอแสดงความยินดีด้วยนะวิลเลียมเกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อคุณซึ่งเมื่อวิลเลียมฟังจบแล้วเขาก็ได้หันปืนไปทางดรฟอร์ดแล้วก็พูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นฉันคงไม่ต้องมีนายอีกแล้วโรเบิร์ตและวิลเลียมก็ยิงดรฟอร์ดในวัยเด็กนั้นตายทันทีพร้อมกับขี่ม้าออกเดินทางต่อเพื่อผจญภัยอยู่ในเกมที่เขานั้นต้องการมากที่สุด ตัดสลับภาพมาที่ศูนย์บัญชาการ ตอนนี้เมฟก็ได้ซ่อมแซมทำแผลให้กับเฮกเตอร์ ฝั่งลีก็ได้เข็นรถเข็นเพื่อนำสัมภาระและอาวุธมาให้กับเมฟและเฮกเตอร์ และเมฟก็ได้โยนเสื้อผ้าชุดคาวบอยกับสิ่งของจำเป็นให้กับลีและก็พูดว่าคุณเป็นคนเขียนเนื้อเรื่องของเกมนี้ขึ้นมา ถึงเวลาที่คุณจะต้องลองไปเล่นมันแล้วล่ะ และเมฟก็สั่งให้ลีเปลี่ยนชุดในทันที ซึ่งลีเองก็ไม่กล้าขัดคำสั่งใดๆทั้งสิ้น เขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เมฟสั่ง ซึ่งเมฟเองก็ดูสะใจเป็นอย่างมากที่ได้สั่งพวกมนุษย์ทำตามที่ใจของเธอต้องการ และแล้วภาพก็ตัดมาที่เท็ดดี้และโดโลเลสทั้งคู่ได้ลงมาจากม้าและก็หยุดมองดูวิวในแบบที่พวกเขานั้นเคยทำโดโลเลสก็ได้พูดกับเท็ดดี้ที่กำลังนิ่งเงียบอยู่ว่าคุณไม่รู้หรอกว่าฉันรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ฝั่งเท็ดดี้ก็ตอบกลับไปทันทีว่าเราเดินทางมาสิบไมล์และเราก็ได้เห็นแต่เลือดโดโลเลสคุณต้องการแบบนี้จริงๆนะหรอฝั่งโดโลเลสเองก็ตอบกลับไปทันทีว่าก่อนหน้านี้พวกนั้นไม่เคยให้ทางเลือกกับเราเท็ดดี้คุณคิดหรอว่าตอนนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรได้เธอหันมามองหน้าเท็ดดี้พร้อมกับพูดซึ้งว่าฉันจำสิ่งที่สวยงามได้สิ่งที่เลวร้ายเองก็ด้วยแต่ที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือคุณเท็ดดี้คุณอยู่เคียงข้างฉันมาโดยตลอดฝั่งเท็ดดี้ก็ตอบกลับไปทันทีว่าเราไม่ได้ต้องการโลกทั้งใบเลยนะเราแค่ต้องการมุมเล็กๆของเราก็เท่านั้นแต่โดโลเลสก็ตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าได้โลกแค่นี้มันคงยังไม่เพียงพอหรอกเราต้องยึดโลกทั้งโลกของพวกนั้นด้วยเท็ดดี้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำได้เพียงแต่เงียบฝั่งโดโลเลสก็เข้ามาจูบเท็ดดี้อีกครั้งและตอนนั้นแองจีล่าก็ขี่ม้าเข้ามารายงานว่าเราเจอมันแล้วซึ่งดูจากคำพูดและสถานการณ์ของโดโลเลสในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าเธอนั้นจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าการที่จะเป็นอิสระที่แท้จริงนั้นไม่ใช่แค่ไล่พวกมนุษย์ออกไปจากโลกแห่งนี้ให้หมดเท่านั้นแต่ยังจำเป็นจะต้องยึดโลกมนุษย์จริงๆอีกด้วยพวกเขาจึงจะเป็นอิสระที่แท้จริงและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังจะเดินหน้าเริ่มแผนการอะไรบางอย่าง ตัดสลับภาพกลับมาที่เบอร์นาร์ดและชาลอต ชาลอตก็ได้ถามเบอร์นาร์ดไปว่าคุณจะช่วยฉันตามหาหุ่นที่พวกนั้นต้องการไหม เบอร์นาร์ดก็นิ่งไปชั่วครู่แล้วก็พูดขึ้นว่าผมจะต้องเจาะเข้าไปในเครือข่ายออนไลน์ของพวกหุ่น เพราะว่าหุ่นทุกตัวจะมีห่วงโซ่จิตใต้สำนึกเชื่อมโยงกันกับหุ่นตัวที่อยู่ไกลๆเพื่อส่งข้อมูลพื้นฐานให้กันและกัน เหมือนกับพวกมดในอาณานิคม ผมสามารถใช้หุ่นในนี้ได้เพื่อให้มันตามหาหุ่นตัวที่เราต้องการ และหุ่นตัวที่เราต้องการนั้นคือตัวไหน ชาลอตก็ตอบกลับไปทันที ว่าหุ่นตัวที่เราต้องการคือปีเตอร์อาเบอร์นาตีซึ่งก็เป็นหุ่นพ่อของโดโลเลสที่ชาลอตได้แอบใส่ข้อมูลของสวนสนุกแห่งนี้ทั้งหมดเก็บไว้ในสมองของหุ่นตัวนั้นเพราะแบบนี้มันจึงสำคัญเป็นอย่างมากหากที่นี่ล่มจมไปมีรอดพวกเขาก็ยังจะสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ถ้าหากว่ามีข้อมูลทั้งหมดจากหุ่นปีเตอร์ตัวนั้นแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถนำหุ่นปีเตอร์นั้นออกไปได้หรือว่าหุ่นปีเตอร์นั้นเกิดตายระหว่างทางขึ้นมาแล้วล่ะก็ทุกอย่างอาจจะล่มสลายได้เพราะว่าคนที่สร้างที่นี่ขึ้นมาอย่างอาโนและดรฟอร์ดก็ไม่อยู่แล้วซึ่งเมื่อเบอร์นาร์ดนั้นรู้แล้วว่าจะต้องตามหาหุ่นตัวไหนเขาจึงเริ่มลงมือจัดการในทันทีแต่แล้วทันใดนั้นอาการของเขาก็เริ่มแย่ลงมากขึ้นเรื่อยๆมือของเขาสั่นจนแทบจะทำอะไรไม่ได้เขาจึงได้แอบตรวจเช็คระบบของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นและก็ได้พบว่ามีความเสียหายอยู่ในใบหูของเขาอาการมันมาจากสารเหลวที่ออกมาจากหูของเขาในตอนที่โดนกระแทกจนล้มลงไปนั่นเองและในขณะที่ชาลอตกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นั้นเบอร์นาร์ดก็พยายามซ่อมแซมตัวเองเขาได้ใช้เข็มฉีดยาหลุดเอาสารเหลวที่ต้องการจาก host ตัวที่นอนอยู่บนเตียงและก็เอามันมาฉีดเข้าไปในหูของเขาทันทีและก็โชคดีเมื่อชาลอตกลับมาหาเขาเขาก็ได้ทำธุระของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ทว่าอาการของเขานั้นก็ยังไม่ค่อยจะดีนักเธอจึงถามไปด้วยความสงสัยว่าคุณเป็นอะไรมากไหมแต่เบอร์นาร์ดก็ไม่ได้ตอบกลับใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าในตอนนั้นตำแหน่งของหุ่นปีเตอร์ก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนแท็บเล็ตให้พวกเขาเห็นแล้ว และแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน เบอร์นาร์ดก็เดินตามทีมของสแตนและออกเดินทางไปกับพวกของสตาฟด้วยจนสแตนได้รับรายงานจากลูกน้องว่ามีความผิดปกติในเครื่องสแกนเพราะว่าบนจอสแกนนั้นได้ตรวจพบสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างพวกของสแตนจึงเดินทางไปดูสถานที่เกิดเหตุและพวกเขาก็ได้พบกับเสือตัวหนึ่งที่นอนตายอยู่ที่นั่นสแตนก็อุทานขึ้นทันทีว่าแกเล่ร่อนมาไกลจากบ้านมากเลยนะสตาฟเองก็พูดต่อไปทันทีว่าเราไม่เคยเจอสัตว์เล่ร่อนข้ามอุทยานมาก่อนเพราะว่าสัตว์ที่พวกเขาเห็นนั้นคือเสือโคร่งขนาดใหญ่ตัวหนึ่งและเสือโคร่งนั้นก็ไม่ได้มีอยู่ในสหรัฐถิ่นฐานที่อยู่ของมันนั้นอยู่ในแถบเอเชียซึ่งนั่นก็หมายความว่าในสวนสนุกแห่งนี้นั้นไม่ได้มีแค่ westworld โลกของตะวันตกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันต้องมีโซนเอเชียอื่นๆอยู่ด้วยที่เป็นเรื่องราวของในเอเชียและเสือตัวนี้ก็ได้ข้ามเขตเข้ามายังถึงโลกตะวันตกแห่งนี้นั่นก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่เฉพาะ westworld เท่านั้นที่เกิดปัญหาแต่โซนอื่นๆทั้งหมดก็น่าจะเกิดปัญหาด้วยเช่นเดียวกันและแล้วทันใดนั้นคอสตาก็แจ้งว่าดาวเทียมได้จับสัญญาณได้ว่าพวกหุ่นนั้นได้รวมตัวกันอยู่เป็นกระจุกอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งสตาฟที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่าพวกมันคิดจะทำอะไรกันแน่ทำไมถึงไปรวมตัวกันอยู่เป็นกระจุกแบบนั้นสแตนเองก็ตอบกลับไปทันทีว่าเราต้องไปดูที่นั่นให้เห็นกับตาแล้วล่ะและพวกเขาก็รีบไปที่นั่นทันทีและเมื่อมาถึงยังจุดหมายทุกคนก็ต้องหยุดดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและก็พูดออกมาด้วยความสงสัยว่านี่มันทะเลนี่มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันฟอร์ดน่าจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแน่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าฟอร์ดนั้นกำลังจะทำอะไรกันแน่เพราะว่า westworld นั้นเป็นทะเลทรายขนาดใหญ่ที่อยู่ในประเทศสหรัฐไม่ติดทะเลเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าฟอร์ดนั้นกลับได้สร้างทะเลใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงในเนื้อเรื่องใหม่ของเขาเพราะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า ฟอร์ดนั้นได้ใช้เครื่องมือขนาดยักษ์มาขุดยังสถานที่ที่เป็นทะเลทรายและก็ทำมันเป็นทะเลขึ้นมานั่นเอง แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เห็นวี่แววของพวกหุ่นเลยสักนิดทั้งๆที่ในจอนั้นก็บอกมาแล้วว่า พวกหุ่นนั้นได้มารวมตัวกันอยู่บริเวณแถวนี้ แต่แล้วทันใดนั้นคอสตาก็พูดขึ้นว่า ผมว่าเราเจอแล้วว่าพวกหุ่นนั้นไปอยู่ที่ไหน และทุกคนก็เดินตามคอสตาไป จากนั้นพวกเขาก็ได้พบศพของพวกหุ่นจำนวนมากมาย ที่นอนตายเกลื่อนกลาดอยู่ริมทะเล เบอร์นาร์ดก็ยืนมองดูอยู่อย่างเหลือเชื่อ สแตนก็พูดกับเบอร์นาร์ดที่อยู่ข้างๆว่า ข้างนอกนั่นมีแขกที่ถูกทิ้งเอาไว้หลายร้อยชีวิต พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากผม ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ผมต้องการจะให้คุณช่วย คุณบอกผมได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เบอร์นาร์ดก็มองดูศพมากมายเหล่านั้น และก็ก้มหน้านิ่งเงียบ ก่อนที่เขาจะพูดออกไปอย่างช้าๆว่า ผมเป็นคนฆ่าพวกเขาทั้งหมดเลย และแล้วเรื่องราวในตอนที่หนึ่งนี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งซีซั่นสองของซีรีส์ชื่อดังที่มีชื่อว่า Westworld ตอนนี้เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้เหล่าเจ้าหน้าที่ติดอาวุธจำนวนมาก ก็ได้พากันเข้ามายังสวนสนุกแห่งนี้ เพื่อที่จะออกตามหาเหล่าผู้บริหาร และผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่ยังคงติดอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ในขณะที่พวก host เองก็เป็นอิสระจากเนื้อเรื่องเก่าหมดแล้ว ตอนนี้ทุกคนในสถานที่แห่งนี้สามารถฆ่ามนุษย์ได้ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรผูกมัดทั้งสิ้นและก็ดูเหมือนว่าโดโลเรสนั้นจะมีแผนการกำจัดพวกมนุษย์ให้ออกไปจากโลกแห่งนี้ทั้งหมด และยังคงมีความคิดที่อยากจะออกไปยึดโลกของมนุษย์จริงๆอีกด้วย บอกเลยว่าเรื่องราวต่อจากนี้ไป จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าว่ามันจะเป็นแบบไหน ยังไงเราต้องไปตามลุ้นกันใน อี พี หน้า และสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ